มากินบักสีดากันเด้อ
ตะนัวฮะ ปลอดสารพิษ กรอบดีเป็นยัง กรอบดีเป็นยัง หยา มันเยอะพี่น้องหน่วยน่ะ ป้าหน่วยมันงามอีหลีเด้ แบบว่า เอาเถอะ แบบว่ามันหน่วยตรงๆ เหลี่ยมๆ ม่องๆ สินะ
บักสีดาสีชมพู
อันใหญ่มองนะคะ มดกัดค่ะ
นี่เนาะ เพื่อน
มาเด้อพี่น้อง สวนหลังบ้าน อ้าย เบิ่ง ผักกอกหน้า ตัวน้อยๆ ยังก็ได้
มีแตนเนี่ย หางมัน
แตน ก็เฮ็ดดอกกันมีแตนเดี๋ยวลอง แต่บักสีดาอีหยัง
เพื่อสีชมพู มันกรอบ แบบ เนาะ ง่ายจ้ะ
กินเองเนี่ยนั่น ขนาดกินเองฮะ
ก็กินมะขาม เฮ้ย มาเฮ้ย
ขามน้อย ใหญ่ๆ อยู่ได้นั่น นะ
ขามอ่อน อันนี้คืออันสดของแท้ กินจากต้น บ่ต้องไปล้างครับผม
เพิ่นน่ะ พริกเพิ่น ผงชูรส
ของแซ่บ
ผงนัว
สุดยอดแล้ว
ไข่เชอรี่ บักม่วงเอาไปกินเบิดแล้ว
แค่นี้ครับนี่ พี่
กำลังงาม
นี่เห็ดหยังฮะ
เห็ดเบี้ย <laughs> เห็ดหามซี ดูนะ เศรษฐกิจพอเพียง
เริ่มแบบ
มันผสมได้ตัวนี้
หวาน แดงๆ เดี๋ยวสิเก็บยอดมะขามไปตำสู่กิน
ตำยอดมะขาม
ยอดมะขามอ่อน
ใส่เอียง
ตำยอดมะขามนะ
ตำคือตำมะขามนี่เจ้
ส้มๆ บรรยากาศครับ โอ้ อยู่บ้านเฮา จักนาทีละ
4 ครึ่ง
น่าจะ 8 ก็ไปกินมะกอก เข้ามากินเลย อันนี้เข้ามากิน กินแก้เผ็ด
มันผสมดีเนาะ
จ้า อยากสีดา อยากบักสีดาหลายกว่า อันนี้ก็จิ้มได้เนี่ย สดๆ นี่แค่
อื
ส้มเหมือนอยู่สิ
ไป ไป อย่ามาหยาดอัน นั่นกินโน้นกิน <laughs> ตะเกียน มันตรงดีดี เหลี่ยมมองๆ อยู่
ครับ จากแดดอ่อนๆ คุณยังข้าวเปิด
ห่วย แม่นบ่ล่ะเนี่ย แม่นบ่ล่ะเนี่ย
แม่น
คือกินส้มแซ่บแท้
เอา สีชมพู หมัก มากิน
บ่ได้ถอดหลี
บักกอกแน่ บักสีดาแน่
คือจั่งว่าบ่มีคนเห็นบักกอกนี่หลาย สมว่ามันเฒ่าแล้วแหม เฒ่าไป เริ่มเฒ่าแล้วเด้นั่นเนาะ
รุ่นสองเหรอ
นี่หน่วยอ่อนมาอยู่ข้างเทิง
โอ้
เออ
หลบแดดก่อน
ปลูกซุอย่างเลยพี่น้อง เพีย ปลูกเข้ามามังคุดเพีย
<laughs> อยู่ว่า นี่มะกอกพร้อมเลย ว่าสิ ว่าสิ
เอาไปเบิ่งสวน สวนหลังบ้าน อันมากอตะไคร้นั่นนะ
งามเด้อ
มันอันน้ำมันลงมานี่ไง มันก็เลยงามเด้อ หลังบ้าน บรรยากาศดีคัก
สวนเลยอะ
อัน
มะกอกไปตำ
เออ นี่ละ บักกอต้นนี้ละพี่น้อง พี่นา อยู่ข้างหลังก็หน่วยบักใหญ่ แต่ว่าเอาไปให้แม่ บ่แม่นต้นนี้เด้
<laughs>
เฮาบ่ได้เอาต้นนี้ไปให้แม่ นี่นะที่น้องว่า ตะไคร้ฝั่งนี้มันสีม่วงอะ ตะไคร้ทางพุ้นมันสีขาวแหม
ให้เพิ่นเบิ่งไง เพิ่นสิบ่เชื่อหรอก
อีหลี พุ้นน่ะ บ่อัน
นี่สีม่วง
แบบว่ามัน แล้วมันหัวมันก็น้อย พุ้นน่ะ ตรงนี้นะ หัวมันน้อยแล้วมันขึ้นซ้อนกันบัดนี้นะ บักถั่วแฮเป็นหน่วยแล้วนะอ้าย แม่นไหม แต่ว่าเธอสิเอามากินกับพริกเกลือบ่ได้เด้
มันแก่แล้ว
เนี่ย ทางนี้ บ่ อันนี้มันเฒ่าแล้วพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มันเกิดใหม่พุ้นน่ะ
เกิดขึ้นจังซี่ก็สิกินอ้อยซะแล้วบัดนี้ พี่น้อง
อ้อยอันนั้น อ้อยอัน อ้อยแดง
เดี๋ยว อันนี้ไป
ฮะ
ไป ไป
นี่อ่ะพี่น้อง กอตะไคร้พุ้นน่ะ
นี่อินทผลัม นั่นเป็นหน่วยบักนี่ มันก็ลง
ฮะ
ก็ละมุด ละมุดเป็นหน่วยอะไรได้นี่
อันนี้อันใบมะกรูดตินี่เธอ
เออ
ถ้านึกว่าต้นส้มโอ ใบมะกรูด
ละมุดเริ่มเป็นหน่วยละ
บักละมุดมันหลายรุ่นแล้ว ไม่บอกชมพู่
ผักชี ผักชี
เด้บักลำไยต้นใหม่ <laughs> ต้นใหม่
เอ้า มันเกิดมามันคนไม่เห็น
เนี่ย ทับทิม
ทับทิม งามงาม
ทับทิมไม่ตรง บักถั่วเหีย หุ่นลน อันนี้อีหยังเนี่ย บักม่วงจ้ะ
บักม่วงแตกยอดไหม บักละมุดแม่เลยเนี่ย
ได้อ้าย
ถ้าจะเอาข้างล่างเนาะ
มันบ่สุก มันบ่เหลือง มันแนมบ่เห็นดอกนะ
รู้สึกว่าเห็นนี่ ลูกท้อ ลูกท้อ
พ่อท้อไหม
พ่อก็ท้อ
ทำไมพ่อต้องท้อล่ะ
อันนี้กำลังเป็นหน่วยสิ นี่พี่น้องเบิ่ง เออ
เอา เธอบอกว่าพามาเบิ่งลูกท้อ ฉันก็มาพามาเบิ่งลูกท้อตัวนั้น อ่ะ มา
นี่กำลังเป็นหน่วย ดกดก บักเขียบสุกไปฮะ เธอแย่งมดแดงกินบักเขียบก่อนนะ
บักเขียบต้นนี้แม่เอาไปเบิดแล้วมั้ง อ๋อ เธอเป็นยามมดแดงติ
เป็นยามมดแดงครับ
ไป ขึ้นมา โอเคค่ะ